ใครอยากช้อปปิ้งใน Tiktok Shop แบบลดแล้วลดอีก คุ้มแล้วคุ้มอีกนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ วันนี้นะคะ ใครเป็นสายช้อปปิ้งบ้างยกมือขึ้น ใครชอบซื้อของออนไลน์ ใครชอบช้อปปิ้งออนไลน์บ้างคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้จะมาบอกเทคนิคนะคะ การช้อปปิ้งใน Tiktok Shop ยังไงนะคะ ให้เราได้ส่วนลดเยอะที่สุดค่ะ โคตรคุ้มเลย คุ้มมากๆนะคะ วิธีการก็คือมีอยู่ว่าขั้นตอนแรกอย่างแรกเลยก็คือ เวลาที่เราซื้อของใน Tiktok Shop นะคะ ให้เรากดเข้าไปที่คำว่าซื้อด้วยคูปองค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ Tiktok Shop เขาก็มีการให้ส่วนลดนะคะ ค่าสินค้ากับเราค่ะ อาจจะเป็น 50 บาทหรือ 100 บาทก็ขึ้นอยู่กับราคาสินค้าด้วยนะคะ และอย่างต่อมาความคุ้มต่อที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือส่งฟรีค่ะ คุณไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ วันนี้การซื้อของใน Tiktok Shop ส่งฟรีค่ะ และที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ที่จะมาบอกนะคะ เป็นความลับแบบสุดๆนะคะ ห้ามบอกใครเด็ดขาดนะคะ นั่นก็คือถ้าคุณอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มอีกค่ะ อยากได้ส่วนลดเพิ่มอีกค่ะ ไม่ได้อยากได้แค่นี้นะคะ วิธีการก็คือ ถ้าหากคุณเป็นคนที่มี Tiktok Shop อยู่แล้ว คือคุณมีตะกร้าช้อปปิ้งค่ะ ในช่องของคุณอยู่นะ วิธีนี้ใช้ได้เฉพาะคนที่มีตะกร้าช้อปปิ้งเท่านั้นนะ ถ้าใครยังไม่มี Tiktok Shop นะคะ ใช้วิธีนี้ไม่ได้นะ แต่สำหรับคนที่มีนะคะสำหรับคนที่มีตะกร้านะ ให้คุณค่ะ สมมุติคุณอยากได้สินค้าตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นของร้านอื่นนะ ให้คุณไปเพิ่มสินค้าตัวนั้นนะคะ เข้ามาในร้านของเราค่ะ วิธีการเพิ่มสินค้าเนี่ยจะได้เคยทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ในคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ สอนวิธีการเพิ่มสินค้าให้แล้ว พอคุณไปเพิ่มสินค้าอันนั้นเข้ามา ให้มาอยู่ในร้านตัวเองแล้วนะ จากนั้นค่ะ ให้คุณทำการสั่งซื้อสินค้าจากร้านของตัวเองค่ะ โอเคนะ อย่าไปสั่งร้านคนอื่นนะ ให้สั่งจากร้านตัวเอง ให้สั่งสินค้าชิ้นนั้นจากร้านของตัวเอง เวลาสั่งซื้อกดสั่งซื้อด้วยคูปอง แล้วทีนี้สิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไร คือคุณจะได้ค่านายหน้าด้วยค่ะ เวลาเรา add สินค้าตัวไหนเข้ามาในช็อปของเราใช่ไหม มันจะมีบอกใช่ไหมคะว่าสินค้าตัวนั้นน่ะมีค่านายหน้ากี่บาท อย่างเช่นขาตั้งกล้องร้านจอยเนี่ยมีค่านายหน้า100 กว่าบาท เพราะฉะนั้นสมมติคุณอยากได้ขาตั้งกล้องจอยแล้วคุณมี Tiktok Shop คุณ add ขาตั้งกล้องจอยไปไว้ในร้านของคุณ เสร็จแล้วค่ะ คุณสั่งซื้อจากร้านของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นนอกจากคุณจะได้ส่วนลด 100 บาท จากการซื้อขาตั้งกล้องอันนี้แล้ว คุณจ่ายเงินไป 1,490 นะสมมุติว่าค่าของ 1,590 คุณจ่ายแค่ 1,490 หลังจากนั้นคุณจะได้รับค่านายหน้าอีก100 กว่าบาทด้วยค่ะ แปลว่าคุณได้ส่วนลดเพิ่มไปอีก 100 กว่าบาทจากค่านายหน้านะคะ ฉะนั้นเห็นไหมใครรู้สึกว่าโหใครโอ้โห พิมพ์โอ้โหมาให้เจหน่อย ใครโอ้โห กับวิธีการนี้นะคะ พิมพ์โอ้โห มาให้เจหน่อยค่ะ แล้วถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดแบ่งปันกดแชร์ออกไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบาย